เอา
เข้าเร็ว
สวัสดีครับ FC ลิฟท์ชัยโรจน์นะครับนะฮะที่ขอบคุณผู้ติดตามวันนี้เราเดินทางมานะครับที่นี่
ที่จังหวัดสุรินทร์
นะครับมาส่งลิฟต์ให้เฮียนะครับนี่เห็นไหมครับ นะฮะเฮียเขาสั่งลิฟต์จากอยุธยามานะครับ เพื่อจะมา ตัดกิ่งไม้ซ่อมหลอดไฟอะไรแล้วแต่จุดประสงค์นะครับนะฮะอันนี้เราจะมาลองรีวิวดูนะครับตัวเนี้ย นะ สองคนเนี้ยหนักเท่าไหร่
ร้อย ผม60เอง
60
260เอง
โอเค เดี๋ยวเราลองมารีวิวดูนะครับนะแล้วตอนนี้เราก็ก่อนขึ้นเราก็ กางปีกขาค้ำอะไรออกนะครับ มันก็จะแน่นนะครับลองดู test เนี่ยครับ ในเวลาเราขึ้นซ่อมหลอดไฟนะครับไม่ต้องกลัวล้มนะถ้าขึ้นสูงๆมันก็มีที่ค้ำ
เฮ้ย ผมยืมโยนได้แจ้งเพื่อนให้เขารีวิวตัดต้นไม้ด้วยโยนกระถางแจงหน่อยแต่โยนกระถางแจงบันบูนเนอะ
ทำที่ค้ำไว้ นะครับ กลัวยังกลัวไหม เอาขึ้นเลยนะ มันจะขึ้นไปอีกครับ ก็หดได้ยืดได้นะครับ ก็ขึ้นไป ถ้าสุดที่2 step เนี้ยมันก็อยู่ประมาณ4 เมตร นะครับ กลัวไหม นะครับเรามีขาค้ำอยู่นะครับน้ำหนักก็จะถ่ายเทไปด้านหน้า นะครับ เอาขึ้น
วางเหมือนค่ายแต่วาง
ไงเดี๋ยวไหมพี่บอล เดี๋ยวไหม
อย่าได้ออก YouTube ด้วย
เนี่ยนะครับนี่คือ6 เมตรนะเฮีย กลัวไหม ส่วนมากมันเราไม่ดิ้นอะไรหรอกครับเฮียแต่ว่าขามันแข็งอยู่ เอาลง ถ้ากลัวนะลง
แข็งมากเลยแข็งมากเลย
เอาลง
คุณชัยโรจน์
แข็งแรงมากลูก
ลองดูนิดหน่อยสักต้นหนึ่งลองดูรีวิวนี่ให้รีวิวให้รีวิวให้รีวิว
ได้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 ครับได้ ได้ครับ
ลองดูให้เขารีวิว
ไปเครื่องตะเลียง เครื่อง
เนี่ยรีวิวรีวิว
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอานี่ย้ายนี่ให้เอาเลย
ให้ดูออกยูทูบยัง
ทางนี้ตะเลียงเอามาทางนี้นะ
อันนี้บอลออกมาอยากออก YouTube ไหม
ไม่เป็นไรครับ
อยากออก YouTube เอาเลย
เกิน 5 นาทีนะ
คุณชัยโรจน์ รีวิวตับต้นนี้ดู
ได้ครับเดี๋ยวเอาเคลียร์นั้นออกเลยครับ
ต้นไหนได้มั่ง
นิ่มไหมเฮีย
ครับ ก็นิ่ม
มอเตอร์ตัวนี้รับน้ำหนักได้300 ถึง 600นะเฮีย
โอ้
แต่ มันอัพโหลดทดอยู่ที่ประมาณ300-400 กิโล
ลองดูเลยเอา
เทส